คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าตัวเองเนี่ยได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นคนกลุ่มแรกหรือเปล่านะคะถ้าได้ไมค์ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ในรอบนี้ต้องตามกันต่อค่ะว่ารัฐเขาจะประกาศผลในรอบ2เนี่ยเมื่อไหร่นะคะข่าวดีอีกหนึ่งข่าวก็คือครม.เนี่ยเขามีมติที่จะขยายเงินชดเชยให้จาก3เดือนเนี่ยเป็น6เดือนเลยนะคะคือจาก 15,000 เนี่ยเราจะได้ถึง 30,000 บาทเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามคอยอัปเดตเรื่องนี้กันอีกทีค่ะ แต่วันนี้ที่ไมค์มาเนี่ยเรื่องที่จะมาอัปเดตก็เป็นเรื่องเศร้านิดนึงนะคะสำหรับ 10 กลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากโฆษกกระทรวงการคลังนะคะก็ออกมาบอกแล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมถึงไม่ได้มีกลุ่มไหนบ้างไปติดตามกันค่ะ มากันที่กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะวัยนี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นวัยแรงงานนะคะยังไม่ได้รับเงินเยียวยาครั้งนี้ค่ะกลุ่มต่อมาก็คือนักเรียนนักศึกษานะคะก็ยังถือว่าเป็นวัยเรียนยังไม่ใช่วัยของแรงงานนะคะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของหนี้กยศเนี่ยเดี๋ยวเขามีมาตรการในการพักชำระหนี้ให้ด้วยค่ะต่อมาก็คือคนที่ไม่ได้มีงานทำมานานแล้วแล้วก็ตกงานมานานแล้วไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการระบาดของโควิด -19 ก็ขอรับเงินเยียวยาไม่ได้นะคะส่วนกลุ่มต่อมาก็คือคนที่เดี๋ยวจะได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานจากประกันสังคมค่ะผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยเข้าไปลงทะเบียนขอรับเงินชดเชยได้นะคะกรณีที่ว่างงานจากโควิดที่ www.sso.go.th ค่ะต่อกันที่กลุ่มที่ 5 นะคะก็คืออาชีพเกษตรกรค่ะกลุ่มนี้เดี๋ยวรัฐเขามีมาตรการเยียวยาต่างหากแยกออกไปเลยนะคะกลุ่มที่ 6 ก็คืออาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะโฆษกกระทรวงการคลังก็ให้เหตุผลนะคะว่าอาชีพนี้เนี่ยยังทำงานได้ปกติคือระบบของการขนส่งสินค้าเนี่ยก็ไม่ได้หยุดไปถ้ามีรายได้ลดลงนะคะก็จะเป็นไปตามเศรษฐกิจของโลกนั่นเองกลุ่มต่อมาก็คืออาชีพคนงานก่อสร้างค่ะอาชีพนี้เนี่ยก็ยังทำงานได้ปกติแล้วก็ไม่ได้ถูกระงับการทำงานแต่อย่างใดนะคะกลุ่มต่อมาก็คืออาชีพโปรแกรมเมอร์ค่ะโฆษกบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเข้าออฟฟิศทำงานที่บ้านก็ได้นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 โดยตรงค่ะกลุ่มต่อมานะคะก็คืออาชีพข้าราชการค่ะอาชีพนี้ไปทำงานตามปกติและได้รับเงินเดือนตามปกติเลยส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือคนรับบำนาญนั่นเองค่ะกลุ่มนี้เนี่ยรัฐก็ยังดูแลแล้วก็มอบเงินให้อย่างสม่ำเสมอตามปกติอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือ 10 กลุ่มนะคะที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะคนที่กรอกข้อมูลไปแล้วเพิ่งมาทราบทีหลังนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ใน 10 กลุ่มนี้แหละถ้ากรอกข้อมูลตามข้อเท็จจริงไม่ต้องกดยกเลิกก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขามีระบบในการคัดแยกข้อมูลอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าใครกรอกข้อมูลที่เป็นเท็จลงไปนะคะสามารถไปกดยกเลิกได้นะที่หน้าเว็บไซต์ของ www.raomaithingan.com ค่ะก็เตือนแล้วนะคะถ้ารัฐเจอเนี่ยว่าเรากรอกข้อมูลเท็จก็ถือว่าทำผิดกฎหมายแล้วก็จะถูกจับด้วยนะคะเข้าไปลบการลงทะเบียนกันได้ยังไม่สายค่ะ